สวัสดีครับ พบกับ QOOMAISTUDIO กับครูใหม่อยากเล่า กับการเล่าเรื่องกฎหลอนๆมาให้ฟังอีกแล้วนะครับ สำหรับเรื่องกฎหลอนๆในวันนี้ จะมีชื่อเรื่องว่า กฎการอยู่ตึกช่าง ก็ต้องขอขอบคุณเว็บ read a write dot com และนักเขียนที่มีนามปากกาว่า ท้องฟ้านภาอากาศ นักเขียน ห้าสี่แปดห้า มาณที่นี้ด้วยนะครับ ท้องฟ้าเริ่มมืดลง จากที่น่ากลัวอยู่แล้ว ในเวลากลางวัน กลางคืนมันจะทวีคูณ การเตรียมงานในโรงเรียนนั้น ต้องใช้เวลา ทำให้พวกเราต้องอยู่โรงเรียนยามค่ำคืน ในตึกที่อยู่ลึกที่สุดในโรงเรียน พวกอาจารย์บอกว่าให้เก็บของกลับบ้านก่อนหนึ่งทุ่ม เพราะหลังจากนั้น ตึกงานช่างมันจะไม่ใช่ตึกเรียนอีกต่อไป เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ผมมองนาฬิกาที่แขวนอยู่บนฝาผนัง มองเพื่อนๆที่กำลังเตรียมซุ้มงาน ที่จะจัดขึ้นในอีกหนึ่งวันข้างหน้า ผมตะโกนบอกทุกคนให้เริ่มเก็บของได้แล้ว เพราะนี่ใกล้จะหนึ่งทุ่ม เหมือนจะลืมดูเวลากันไปอีกสามนาที ก็จะหนึ่งทุ่มแล้ว โรงเรียนตอนนี้ ท้องฟ้าก็มืดน่ากลัวเหมือนกันนะ ผมช่วยกันยกของต่างๆ เก็บให้เข้าที่ เก็บ เก็บกวาดเศษขยะลงถัง แต่อยู่ๆก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมา ให้ไปดูกระดาษที่แปะอยู่บนฝาผนังข้างประตูห้องพักครูเก่า มันกลายเป็นห้องที่ล็อกด้วยแม่กุญแจนะ ปิดด้วยม่านสีทึบ และฟิล์มสีดำ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเคยเป็นห้องพักครูวิชางานช่าง พวกมึงมาดูนี่ กฎการอยู่ตึกช่าง กฎการอยู่ตึกช่าง ถึงผู้ที่ได้อ่านกฎใบนี้ พวกคุณคงอยู่เลยเวลา สิบเก้านาฬิกา พวกคุณจงทำตามกฎพวกนี้ เพื่อที่จะได้กลับออกจากโรงเรียนอย่างปลอดภัย กฎข้อที่หนึ่ง หากคุณเป็นอาจารย์ หากคุณเป็นนักเรียนให้ข้ามไปที่กฎข้อสอง คุณจงรีบเก็บของและออกจากตึกนี้ ปิดไฟให้เรียบร้อย ลากประตูปิดและล็อกมัน หากไม่มีกุญแจ จงอย่าเพิ่งออกไป รอจนกว่าภารโรงจะเดินมา คุณจงเรียกและใช้ไฟฉายจากมือถือ ส่องไปหาภารโรงและวานให้ฝากล็อกให้ และออกจากบริเวณตึกนี้ กฎข้อที่สอง หากพวกคุณเป็นนักเรียน พวกคุณไม่ได้เชื่อฟังคำที่อาจารย์พูดเลย เด็กที่จะอยู่ที่ตึกนี้ คงมีแต่เด็กที่มาเตรียมของในการจัดงานโรงเรียน หรืองานกีฬาสี พวกคุณจงนับสมาชิกทุกคนให้ดี กฎข้อที่สาม รีบเก็บของและออกมาลากประตูปิด พวกคุณไม่มีกุญแจ รอจนกว่าภารโรงจะเดินมา คุณจงเรียกและใช้ไฟฉายจากมือถือของคนใดคนหนึ่ง เพียงคนเดียวเท่านั้น ส่องไปหาภารโรงและบอกกับเขาว่ากำลังจะกลับแล้ว และออกจากบริเวณตึกนี้ไป กฎข้อที่สี่ อย่ารอให้ไฟจากห้องพักครูสว่างขึ้น ถึงแม้ห้องจะปิดม่านและฟิล์มมืด ม่านจะเปิดออก ประตูที่ล็อกอาจสั่นอย่างรุนแรง ห้ามดึงกระดาษกฎออก จงขึ้นไปยังชั้นลอยของตึก รอจนกว่าเสียงประตูสั่นจะเงียบลง และให้รีบลงมา อย่าลืมนับสมาชิก อย่าให้มีใครขาดหาย เพราะเขาอาจจะไม่ได้กลับมาอีก รีบออกจากตึก ลากประตูปิดให้เรียบร้อย และรอภารโรงเหมือนกับข้อที่สาม กฎข้อที่ห้า หากอ่านมาถึงข้อนี้ ไฟห้องพักครูคงสว่างขึ้นแล้ว ขอให้โชคดี กลับออกไปให้ครบทุกๆคน ใช่ครับ ตอนนี้ม่านเริ่มเปิดออก ไฟในห้องพักครูสว่างขึ้น ประตูเริ่มสั่นอย่างแรง ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นกฎสั้นๆนะครับ ของการอยู่ตึกงานช่างนะครับ อาจจะไม่หลอนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะมีอะไรให้คิดนะครับ เป็นกฎที่เราต้องอ่านฟังและคิดดูนะครับ ซึ่งกฎนี้ก็ ห้า ข้อครับ ก็ดีนะครับ สำหรับใครที่ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ